ประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่นัดกันไว้ว่าจะหารือเรื่องวิกฤตเมียนมาในวันที่ 24 เมษายน ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย เริ่มเห็นสัญญาณแห่งความไม่แน่นอนแล้วนะคะ เพราะว่าผู้นำหลายๆประเทศประกาศว่าอาจจะไม่เดินทางไปร่วมประชุม น่าคิดว่าแล้วพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่าย ผู้นำทหารของเมียนมาจะเดินหน้าไปร่วมประชุมหรือไม่ ถ้าระดับผู้นำของอาเซียนหลายประเทศปฏิเสธไม่เดินทางไป ขณะที่รัฐบาลแห่งชาติของเมียนมาได้ประกาศแล้วว่าผู้นำอาเซียนไม่ควรที่จะนั่งโต๊ะพูดคุยกับผู้นำทหารของเมียนมา เพราะว่าจะกระทบต่อความน่าเชื่อถือของอาเซียนค่ะ
Our main job is to end this military dictatorship once for all and to restore democracy and the freedom for the people of Myanmar and to build Federal Democratic Union of Myanmar and have people's government emerge. So until we achieve those goals, we will not rest.
ดร.ซาซาตัวแทนของคณะกรรมการรัฐสภาที่มาจากสสพรรค NLD ที่ได้รับการเลือก
Dictatorship once for all
ตั้งหรือ CRPH ซึ่งขณะนี้ได้ประกาศตั้งคณะทำงานเป็นรัฐบาลแห่งชาติ
and to restore democracy and freedom people of Myanmar.
ร่วมกับกลุ่มชาติพันธุ์ ระบุเป้าหมายของการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติ เพื่อให้ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ และยุติอำนาจของรัฐบาลทหาร และเรียกร้องประชาธิปไตย พันธมิตรขององซานซูจีประกาศจัดตั้งเมื่อ 4 วันที่แล้วซึ่งเป็นจังหวะเวลา
Myanmar
เดียวกับที่ผู้นำชาติอาเซียนยืนยันว่าจะเดินทางไปเข้าร่วม
and have people's government emerge.
หารือกันถึงวิกฤตเมียนมาที่ประเทศอินโดนีเซีย แต่เมื่อมาถึงวันนี้ที่ได้เห็นท่าทีของผู้นำบางประเทศที่บอกว่าจะไม่ไปร่วมประชุม อย่างเช่นฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และประเทศไทย น่าคิดค่ะว่าแล้วท่าทีของพลเอกอาวุโสมินอองหล่ายผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมา
စီးပွားရေး ဒသမ ဖွံ့ဖြိုး တိုးတက် အောင်ဆောင်ရွက် လျက်ရှိ ကြောင်း လွယ် နိုင်မှာဖြစ် တော်လေ
จะเป็นอย่างไรจะยังเดินหน้าไปร่วมประชุมหรือไม่ค่ะ
ရိုးရိုး ဖြေပါက အောင်မြင်မဲ့ စာမွေးကို
ก่อนหน้านี้ทางกระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจะไปร่วมประชุมพร้อมกับคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แต่วันนี้ระบุว่ายังต้องรอคำยืนยันจากพลเอกประยุทธ์เพราะความเป็นห่วงเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ในไทย
I am aware that we still have a long way
อีกด้านหนึ่งค่อนข้างชัดเจนค่ะ ว่าโรดิโก
to go in our fight
ดูเตอร์เต้ประธานาธิบ ดีฟิลิปปินส์
against this social menace.
จะไม่ไปร่วมประชุม ขณะที่นายกรัฐมนตรีลีเซียนหลุงแห่งสิงคโปร์ยังไม่ได้ยืนยันว่าจะเข้าร่วมและอาจจะอยู่ระหว่างการตัดสินใจ ซึ่งผู้นำอินโดนีเซียประธานาธิบดีโจโกวิโดโดในฐานะที่เป็นประเทศที่ตั้งสำนักเลขาธิการอาเซียน
Wassalamualaikum segera dilakukan untuk memulihkan demokrasi, untuk memulihkan perdamaian. Indonesia mendesak.
และมีความตื่นตัวสูงเรื่องวิกฤตเมียนมาอาจจะพยายามพูดคุยเพื่อให้ผู้นำสิงคโปร์ไปร่วมประชุมให้ได้ คำถามณขณะนี้ก็คือถ้าผู้นำอาเซียนไม่ไปร่วมประชุมกันหลายคน มินอองไลน์จะเปลี่ยนท่าทีหรือไม่
တိုင်းရင်းသား မိဘပြည်သူ များခင်ဗျာ
ความเป็นแกนกลางของอาเซียนในระดับภูมิภาคกำลังเผชิญโจทย์ท้าทาย
တပ်မတော် ဟာ တရား မျှတပြီးလွတ်လပ်တဲ့ ရွေးကောက်ပွဲတွေဟာ
ว่าจะช่วยหาทางออกในวิกฤตเมียนมาอย่างไร ประธานคณะกรรมการที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงของไทย เชื่อมั่นว่าเวทีพูดคุยแบบอาเซียนยังสำคัญอยู่มาก และเชื่อมั่นในพลังของอาเซียน
ก็เป็นการประชุมสำคัญมากนะครับ สำหรับอาเซียน เพราะว่าในที่สุดแล้วการใช้ ความเห็นพ้องต้องกันของอาเซียนในการเข้าไปช่วยคลี่คลายสถานการณ์ตามคำยินยอมของเมียนมาก็จะเป็นประเด็นที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการคลี่คลายสถานการณ์นะครับ เพราะฉะนั้น โดยหลักการแล้วเนี่ยนะครับ การประชุมครั้งนี้ก็จะถือว่า เป็นการประชุมที่จะ เปลี่ยนแปลงทิศทาง ให้กับสถานการณ์ได้นะครับนั่นประเด็นแรก แต่ประเด็นที่สองก็คือว่า เนื่องด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันไม่ค่อยปกติในหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยนะครับ การ ไป พบกันด้วยตัวเองของผู้นำ ทุกประเทศทั้ง 10 ประเทศก็อาจจะทำได้ไม่ครบ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมคิดว่าแต่ละประเทศก็สามารถแต่งตั้งผู้แทนระดับสูงเข้าไปร่วมนะครับ และที่สำคัญก็คือว่า ผู้แทน ที่เป็น ผู้นำประเทศนะครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร เป็นประมุขของประเทศ ก็อาจจะใช้การ สื่อสารทางไกลเพิ่มเติมนะครับ ในการประชุมควบคู่กันไปก็ได้นะครับ ถ้า สามารถที่จะให้น้ำหนักตรงนั้นเพิ่มมากขึ้นก็ถือว่า ไม่ได้เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุด แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือว่า จะต้องมีข้อสรุปบางอย่างนะครับ ที่เปิดทางให้กับหลายๆฝ่ายในประเทศเมียนมานะครับ ได้หาทางออกร่วมกัน
ก่อนหน้านี้รัฐบาลแห่งชาติของเมียนมาก็ร้องขอต่อผู้นำชาติอาเซียนแล้วนะคะว่าไม่ควรที่จะนั่งโต๊ะเจรจาพูดคุยกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์และที่จริงก็ควรจะเชิญตัวแทนของ รัฐบาลแห่งชาติไปร่วมประชุมด้วย และระบุว่าการคุยกับผู้นำทหารเพียงอย่างเดียวจะไม่ช่วยอะไร และร้องขอว่าณเวลานี้ควรที่จะช่วยกันประคับประคองสถานการณ์ในเมียนมาค่ะ นับตั้งแต่การรัฐประหารเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ กองกำลังความมั่นคงของเมียนมาปราบปรามผู้ชุมนุมเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า 730 คน สื่อมวลชนตกเป็นเป้าของการถูกคุมตัว วันอาทิตย์ที่ผ่านมายูกิ คิตาซุมิ ผู้สื่อข่าวฟรีแลนซ์ชาวญี่ปุ่น ถูกคุมตัวไปจากบ้านพักที่ย่างกุ้ง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เขาถูกคุมตัวในช่วงสั้นๆ ถูกทุบตีและถูกคุมขัง แต่ได้รับการปล่อยตัวในเวลาถัดมา คิดยก